อยากจะเชิญทุกคนมาในงานสารทเดือน10ของกินก็มีมากแค่เดือนนี้เดียวก็ยังอิ่มวัดไผ่เหลืองปีนี้เขาก็ยังจัดแบบคงถิ่นงานใหญ่ขนาดนี้ถ้าคุณไม่มาก็คงดิ่งศิลปินมากมายมากันแบบครบครันทั้งไหมไทยและพี่แหลมแถมยังมีทั้งสลันหรือถ้าเป็นสายกินผมก็อยากแนะนำให้คุณฟังจะของคาวหรือของหวานนั้นต่างก็มีให้ชำเริ่มจากของคาวก็มีทั้งแกงไตปลาหรือพะแนงไรมาก็ได้หมดไม่ว่าจะกี่ราคาก็จัดมาแบบมีอิ่มอย่าหาผมไม่พามาเตี๋ยวไก่ไข่ปิ้งเขาก็มีให้พร้อมซูชิคำโตๆเห็นทีละมีร้องจะไปซื้อทานเองหรือฝากพ่อแม่หรือพี่น้องบรรยากาศเย็นๆแน่นอนไม่มีร้อน ของหวานอ่ะพูดถึงเรื่องนี้ไม่ต้องถามง่ายเหมือนกับหยิบมะม่วงแล้วเอามาฝานทุกเสียงล้วนเป็นเอกฉันท์อร่อยอยู่แทบตะโกนจนดังไปไกลกว่า10 สนามมีโมจินุ่มๆที่กินแล้วคุณอยากจะถามว่ามาหมดร้านได้ไหมครับพี่ตอนนี้ผมไม่ได้กลัวเบาหวานอ่ะจัดมาให้หมดครับพี่ว่าที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนอร่อยแบบนี้ไม่ต้องไปสืบไปส่งและใส่ใจได้หมดตอนนี้ไม่สนเงินในกระเป๋าที่ไหลแม่ค้าถามว่าตอนนี้ผมไหวใช่ไหมบอกเลยทั้งใจยกให้โรตีสายไหมและเป็นไงตอนนี้คุณสนใจหรือยังปีนึงเป็นครั้งเดียวผมอยากจะบอกให้คุณได้ฟังกันดีขนาดนี้อยากให้ทุกคนไปตามก็เพราะว่าสารทเดือน10ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังโย่